และในวันนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยมาตลอดก็ได้เป็นจริงแล้วนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ก็คือ Antelope Audio Zen Go ครับผมมีชื่อเสียงในการทำ Audio Interface มาในระยะเวลานานแล้วแหละ ซึ่ง Product ที่ขึ้นชื่อของเขาก็จะมีตระกูล Discrete หรือที่รู้จักกันเยอะๆอย่าง Centaur นะครับผมแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินหรือคุ้นชื่อของแบรนด์ Antelope Audio กันมาสักเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงน้องเล็กในตระกูล Synergy Core กันนะครับนั่นก็คือเจ้า Zen Go นะครับเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ โดย Zen Go นะครับก็อยู่ในซีรีส์ที่มีขนาดเล็กพกพาง่าย แล้วก็ใช้งานง่าย plug and play ได้เลยนะครับผมไม่ว่าเพื่อนๆจะเดินทางไปไหนหรือต้องการที่อัดเสียงง่ายๆ เพียงแค่เพื่อนๆพกคอมพิวเตอร์และ Zen Go ไปตัวเดียวก็สามารถที่จะ plug and play แล้วก็สามารถเสียบอัดเสียงต่อตรงได้ทุกที่ทุกเวลานะฮะ และสิ่งที่ทำให้ Antelope Audio Zen Go แตกต่างจาก Audio Interface ทั่วไปก็จะเป็นในเรื่องของ ดี เอส พี นะครับ ดี เอส พี คืออะไร ดี เอส พี ก็คือเหมือนเป็นสมองอีกสมองหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระทำให้คอมพิวเตอร์ของเราไม่ต้องทำงานหนักในการ mix เสียงนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ถ้าสมมติเราทำงานอยู่สายนี้ มันก็ต้องใช้คอมที่มีสเปคค่อนข้างสูง และยิ่งสูงก็ยิ่งแพงนะฮะ Audio Interface พวกนี้ก็จะเหมือนเป็นสมองแบ่งเบาภาระคอมพิวเตอร์ของพวกเราไม่ให้ทำงานหนักจนเกินไปนะ มันช่วยประมวลผลเสียงต่างๆ ได้อย่างเรียลไทม์และทำให้เกิดค่า latency ที่มันน้อยลงนะฮะ หลายคนน่าจะสงสัยแล้วว่า Synergy Core มันคืออะไร มันจะเจ๋งสักแค่ไหน เดี๋ยวมาลองรับฟังกันได้เลยครับ Synergy Core ก็คือการเอาเทคโนโลยี เอฟ พี จี เอ มาผสมกับ ดี เอส พี Zen Go ก็จะทำให้มาอย่างละตัวนะครับ ซึ่งก็คือ หนึ่ง ดี เอส พี และ หนึ่ง เอฟ พี จี เอ โดย เอฟ พี จี เอ ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเอามาประมวลผลพวก อี คิว Compressor และ Dynamic Processor ต่างๆ ส่วน ดี เอส พี ก็จะนำมาใช้ในการประมวลผลพวก Reverb หรือ Time Base ต่างๆ ของพวก Plugin ครับ เรามาลองดูกันดีกว่าว่าในกล่อง Antelope Audio Zen Go จะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ไปดูกันเลย เมื่อเราเปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกับชวง Zen Go ทันทีฮะ แล้วก็มีใบ Warranty Card เป็นประกันของทาง Antelope Audio นะฮะ แล้วเมื่อยกตัวเครื่องขึ้นมาก็จะเจอกับ กล่องสาย ยู เอส บี cable นะฮะ ซึ่งในกล่องก็ จะมีสายมาให้เราหนึ่งเส้นด้วยกัน และมีหัวแปลงสำหรับแปลงเป็นพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าของในกล่องก็เยอะมากๆครับผมก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับ Antelope Audio Zen Go ในการ unboxing ตัวกล่องนะฮะ และของแถมที่ได้มานอกจากของในกล่องก็จะมีเรื่องของ Plug-in นะครับ Plug-in ก็จะมีพวกในส่วนของ อี คิว Compressor และ Dynamic Processor ต่างๆ และที่ได้มาตั้งแต่แรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของ Amp Amp จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด Amp สิบเอ็ด Cab จะพิเศษหน่อยก็จะเป็นตัว Auto Tune ที่เป็นเวอร์ชั่นของ Synergy Core เองเลย ส่วนเรื่อง Plug-in หรือการ Activate Code ต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่ายโดยการเข้าไปทำได้ที่เว็บไซต์ของ Antelope Audio ได้เลยนะครับ มาดูที่สเปคกันคร่าวๆดีกว่าครับสำหรับ Antelope Zen Go ก็จะมี สี่ in แปด out นะครับ สอง in จะเป็นแบบ Analog และ สอง in เป็นแบบ Digital โดย S P D I P ต่อมาจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เอ เอฟ ซี นะครับ หกสิบสี่ บิต Clocking ทำให้ Zen Go มีสัญญาณที่เคลียร์มากๆ แล้วก็ Dynamic Range Converter สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เดซิเบล ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลย Record Playback และ Mixing ที่ความละเอียดสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ สอง Discrete Ultra Linear Preamp Gain Range อยู่ที่ หกสิบสี่ เดซิเบล และแพลตฟอร์ม On Board ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ Synergy Core ที่ขับเคลื่อนโดยชิป DSP และ FPGA สำหรับการประมวลผลเอฟเฟกต์แบบ Real Time Real Time Effect Collection Plugin Synergy Core ทั้งหมด สามสิบเจ็ด แบบ ซึ่งจำลองมาจาก Outboard Gear Analog สุดคลาสสิกและหายากมากๆ สามารถใช้งานได้บน Mac โอ เอส และรองรับชิป เอ็ม วัน แล้วนะฮะ และยังใช้งานได้บน Windows ด้วยเช่นกัน และเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเครื่องนะครับ ว่าจะมีการใช้งานและฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับผม Antelope Audio Zen Go นะครับก็มี Input มาทั้งหมด สอง Combo Jack Input นะครับ มี Monitor Out หนึ่ง คู่นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะใช้เป็น ที อาร์ เอส หรือ S P D I P และทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับผม พอร์ตเชื่อมต่อจาก Bus Power ข้างนอกนะฮะ ก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อที่ใช้สำหรับจ่าย Bus Power ไฟจากข้างนอกเข้ามาได้เพื่อประหยัดแบตโน้ตบุ๊กเราได้มากขึ้นเวลาใช้งานนอกบ้านนะครับ ก็จะสามารถต่อ power bank เข้าไปเลี้ยงไฟเนี้ย หรือใช้ไฟจากมือถือเพื่อส่งไฟเข้ามาจ่ายไฟเลี้ยง Zen Go เราได้นะฮะ ก็ทำให้เราประหยัดแบตโน้ตบุ๊กเราไปได้เยอะยิ่งขึ้นนะฮะ และทีนี้มาดูในส่วนของซอฟต์แวร์ของเจ้า Antelope Zen Go กันบ้างนะครับผม Antelope Zen Go สามารถส่ง bus ได้ทั้งหมดในซอฟต์แวร์ทั้งหมด แปด Channel นะฮะ อ่าทีนี้มาดูหน้าตาของซอฟต์แวร์คอนโซลกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถปรับหลายๆอย่างได้อย่างอิสระมากมายเลยครับ โดยที่จะมีตรงนี้ด้วยกันทั้งหมดสอง Preamp นะครับ เป็นขาเข้า Input แล้วก็ข้างบนจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะปรับเป็นการรับสัญญาณแบบไมค์หรือ Line หรือ Hi-C ไมค์คืออะไร ไมค์ก็คือการอัดสัญญาณโดยผ่านไมโครโฟนนะครับ ส่วน Line ก็คือการอัดสัญญาณโดยผ่าน Preamp หรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็ Hi-C ก็จะเป็นการอัดสัญญาณโดยผ่านการต่อแบบ ดี ไอ กีตาร์หรือว่า Instrument ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับ gain Input นะครับ ว่าจะเข้ามามากหรือน้อยแค่ไหน แล้วก็มี สี่สิบแปด โวลต์สำหรับจ่าย Phantom Power เพื่อเลี้ยงไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็มีปุ่ม fade แล้วก็ปุ่ม mute ครับผม ในส่วนของ Input ก็จะมีปรับตั้งค่ากันประมาณนี้ แล้วก็มี Digital Out เป็น S P D I P in หนึ่ง สอง แล้วก็ D A W Input Output สำหรับเช็คค่าต่างๆ เวลาที่เรา Playback ใน ดี เอ ดับเบิลยู ของเราด้วยครับ และนอกจาก Preamp หนึ่ง สอง ก็จะมี Fader ให้ปรับค่าสัญญาณขาเข้าต่างๆ มากมายตรงนี้ได้เลยครับ หน้าตาอาจจะดูงงนิดนึง แต่ว่าการใช้งานก็ไม่ได้ยากมากมายอะไร ศึกษาไปสักพักหนึ่งก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ไม่ยาก และส่วนต่อมาก็คือตรงข้างล่างนะครับ ก็จะมี มอนิเตอร์ก็จะมีการปรับมอนิเตอร์โดยการปรับปุ่ม dim เพื่อลดสัญญาณลงและ mute ไปเลย ค่าความดังเดซิเบลเท่าไหร่ก็ปรับได้ตรงนี้เลยนะฮะ ส่วนปรับค่าความดังของ headphone ก็มีปรับตรงนี้ได้เลยเช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็คือโปรแกรมคอนโซลของเจ้า Zen Go นะครับ ต่อมามาว่ากันที่เรื่อง character ของไมโครโฟน Preamp กันบ้างนะครับ โดย character ของเจ้า Zen Go ไมโครโฟน Preamp เนี่ยจะให้ character ที่ค่อนข้าง high smooth และสวย ช่วงย่าน low ก็จะไม่เบลอไม่แข็ง ตรงตามคอนเซ็ปต์ที่ให้เสียงที่ธรรมชาติอีกด้วย ส่วนตัว converter ของ Zen Go ก็จะไม่ได้ให้เสียงที่ color จัดให้ sound stage ที่กว้าง แล้วก็มี image ที่ชัด เพื่อช่วยสนับสนุนให้การตัดสินใจในการทำงานได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการไปรับชมรับฟังเสียงที่ออกมาจากไมโครโฟน Preamp ของเจ้า Antelope Audio Zen Go กันนะครับว่าย่าน High เขาจะ smooth และย่าน Low เขาจะไม่เบลออย่างที่เขาเคลมไว้ว่าเสียงใกล้เคียงความเป็นจริง และเป็นธรรมชาติมากที่สุดกันแค่ไหน เดี๋ยวเราลองไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรับชมรับฟังคลิปตัวอย่างเสียงที่ออกมาจากไมโครโฟน Preamp ของเจ้า Antelope Audio Zen Go กันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะชอบกันนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผม happy กับภาคไมค์ pre ของเจ้า Audio Interface ตัวนี้มากๆนะฮะ เพราะว่ามันให้รายละเอียดและ layer ของเสียงที่ต้องบอกว่าครบถ้วนจริงๆ ทีนี้มาพูดถึงว่ามันเหมาะกับใครบ้างดีกว่าสำหรับผมผมมองว่า มันเหมาะกับทุกกลุ่มเป้าหมายเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเริ่มต้น ผมว่าราคาประมาณนี้โอเคมากๆและคุ้มค่ามากๆสำหรับสิ่งที่ได้มาในเจ้า Antelope Audio Zen Go นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะหา Audio Interface ที่พกไปนอกบ้านทำงานได้ผ่านแล็ปท็อปเครื่องหนึ่ง Plug and Play ได้เลยสะดวกสะดวกและคุณภาพ Quality เสียงมันใกล้เคียงกับคุณภาพที่อยู่ในห้องอัดสตูดิโอที่เขาใช้ Audio Interface ตัวใหญ่กันแบบราคาเป็นหลายหมื่นเลย ผมมองว่าเจ้า Antelope Audio Zen Go ตัวนี้เหมาะสมกับตั้งแต่ beginner เลยจนถึงแบบ Turn Pro กันเลย ก็อยากให้ลองมาทดสอบเสียงกันดูนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเข้ามาทดสอบฟังเสียงและดูฟังก์ชันต่างๆ และทดลองใช้งานจริงกับเจ้า Audio Interface ตัวนี้นะครับ Antelope Audio Zen Go นะครับก็สามารถที่จะเดินทางมาที่ร้าน Millionhead Pro-Audio กันได้เลยนะครับ โดยที่ร้าน Millionhead Pro-Audio ตั้งอยู่ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ นะครับ ซอยติดกับ เอ แบค หัวหมาก และอยู่หลังสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ร้านเปิดทุกวันทำการนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดทุกวันเลย สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผม และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจที่จะซื้อ Audio Interface ตัวนี้นะครับ Antelope Audio Zen Go โดยที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาที่หน้าร้านนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งได้ทางช่องทางออนไลน์ที่อยู่ด้านใต้นี้ได้เลยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Antelope Audio Zen Go ตัวนี้ครับ เป็น Audio Interface ที่ตัวเล็ก แต่คุณภาพไม่จิ๋วเลย ฟังก์ชันที่ให้มาก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับสำหรับ Pro Review ในคลิปถัดๆไปหลังจากนี้นะครับ ก็จะมี Product ตัวไหนที่น่าสนใจ ก็อย่าลืมติดตามกันได้ที่ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Channel หรือว่าทางเพจ Millionhead Pro-Audio นะครับ และสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ กับเจ้า Antelope Audio Zen Go วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ